เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นดวงรายเดือนนะคะประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือว่า สองพันยี่สิบหก นั่นเองเรียกว่าเข้าสู่ปีใหม่นะคะจริงๆคลิปนี้ทุกครั้งอะค่ะกิ่งฟ้าจะมีการลงล่วงหน้าอยู่แล้วนะคะก่อนที่จะเป็นเดือนใหม่แต่กิ่งฟ้าก็ถือว่าเป็นการอวยพรให้กับทุกท่านนะคะก่อนที่จะวันปีใหม่หรือบางคนอาจจะดูคลิปนี้ในช่วงเขาเรียกว่าปีใหม่เป็นต้นไปไปแล้วนะคะก็ Happy New Year นะคะทุกท่านแล้วก็สวัสดีปีใหม่นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญมากๆนะคะแล้วก็ทำอะไรก็รุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะขอให้ทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องและขอให้คุณมีสติและปัญญาที่ดีนะคะถ้าสติมาปัญญาเกิดสิ่งดีๆก็กิ่งฟ้าเชื่อว่ามันจะดึงดูดเข้ามาหาตัวคุณโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็ขอให้คุณเองร่ำรวยทั้งเงินทองแล้วก็วงเล็บเหมือนเดิมสติและปัญญาด้วยนะคะ ทำอะไรก็ขอให้ราบรื่นราบเรียบถ้าคุณกำลังพบเจออุปสรรคปัญหาใดๆ หรือสิ่งอะไรที่มาขัดขวางเราหรือสิ่งที่มันไม่ดีก็ขอให้สิ่งเหล่านั้นมลายสิ้นไปนะคะอขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณมากมายในปีใหม่นี้นะคะขอให้มีแต่คนรักคนเมตตาและที่สำคัญที่สุดขอให้สุขภาพกายและใจของทั้งตัวคุณและครอบครัวของคุณแข็งแรงนะคะทั้งตัวกิ่งฟ้าและตัวคุณเราจะแข็งแรงมีความสุขนะคะแล้วก็มีความราบรื่นราบเรียบในทุกๆวันไปด้วยกันนะคะโอเคค่ะอ่ะก็อวยพรเรียบร้อยแล้วถ้าท่านใดไม่อยากฟังอ่าต่อจากตรงนี้นะคะสามารถกดสกิปข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะคะอ่ากิ่งฟ้าจำเป็นจะต้องมีการเกริ่นอย่างเช่นเดิมนะคะอ่ะก็อย่างเช่นเดิมเลยนะคะคลิปนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะฉะนั้นขอทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงายนะคะเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะเป็น general reading เนอะแล้วก็ถ้าท่านใดอยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะ ซึ่งกิ่งฟ้าจะบอกเป็นประจำทุกคลิปนะคะว่ากิ่งฟ้าเป็นตัวของตัวเองมาตลอดไม่สามารถปรับเปลี่ยนใน speed การพูดหรือ character การพูดของตัวเองได้คือพูดแบบนี้มาใน YouTube ตลอด สิบ ปีที่ทำ YouTube มานะคะ ก็ คุณสามารถปรับใน YouTube ได้ไง <laughs> เราก็สามารถปรับตามใจชอบได้เลยนะคะถ้าสมมติคุณโอเคก่อน normal speed หรือว่า speed ปกติแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้าคุณอยากปรับให้เร็วขึ้นช้าลงไปกดฟันเฟืองด้านขวาบนใน YouTube นะคะ อ่าคล้ายๆเหมือนตัว setting เนาะแล้วก็กดไปคำว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้า ถ้าใครอยากให้เร็วขึ้น อยากให้ช้าลงปรับได้หมดเลยนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนมกราคม สองห้าหกเก้า หรือ สองพันยี่สิบหก นะคะ เรามาดูดวงโดยภาพรวมกันเลยดีกว่าทำนายจากไพ่พิเนตแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ Protection Splendor Two of Pentacles Six of Swords Eight of Swords The Hierophant Seven of Pentacles The World King of Swords Page of Wands Five of Swords Six of Cups Page of Swords and the last one ใบสุดท้ายนะคะ Ace of Swords นะคะ โอเค ราศีสิงห์โดยภาพรวมเป็นยังไง จริงๆ พลังงานของคุณคุณของคุณนะคะ <laughs> ขึ้นไปในทิศทางที่เดี๋ยวลิ้นพันเลยอ่าพลังงานของคุณขึ้นไปในทิศทางที่ดีนะคะเออมันมีอะไรบางอย่างที่มันเหมือนพัดผ่านปัดเป่าออกไป สิ่งที่มันไม่ดี สิ่งที่มันเหมือนประหนึ่งสิ่งแบบชั่วร้ายอ่าเคราะห์ร้ายอะไรเงี้ยมันกำลังจบลงหมดสิ้นลงนะคะ ยิ่งใครที่เป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียรตั้งใจทำมาหากิน ไม่ได้ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ไม่ได้ทำให้ตัวเองเดือดร้อน หรือว่ากระทำในสิ่งที่ดีในทุกรูปแบบนะคะ แต่ไม่มีใคร perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกกิ่งฟ้าเข้าใจ แต่พูดให้ฟังว่าเรากระทำความชั่วน้อยที่สุดอะค่ะ เรียกว่าช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีๆ คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณสุดมากนะต้องเรียกแบบนี้ มันเหมือนกับว่าถ้ายิ่งใครเป็นคนที่แบบหมั่นนั่งสมาธิทุกวัน หรือเป็นคนที่สวดมนต์หรือทำบุญกุศลด้านต่างๆ หรือแบบเป็นคนที่ตั้งใจทำอะไรอย่างสุจริตนะคะ พูดเลยว่าช่วงนี้กิ่งฟ้าพูดเลยว่าดวงชะตาของคุณไม่ค่อยน่ากังวล ดวงชะตาของคุณมีแต่อะไรดีๆคุ้มครองคุณทั้งนั้นเลย แต่ถ้าเรากระทำสิ่งไม่ดีหรอก็อาจจะเป็นสิ่งอื่น สิ่งที่มันไม่ดีเหมือนเข้ามาครอบงำเหมือนความชั่วร้ายมันเข้ามาครอบงำได้ง่าย เท่านั้นเองนะคะ คุณทำยังไงคุณได้แบบนั้นนะคะ แบบนี้แล้วกันนะ อ่าแล้วก็ช่วงนี้เป็นดวงของการที่แบบบางคนอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงการเดินทาง เดินทางระยะสั้น เดินทางไปอยู่นานก็ได้เป็นได้หมดเลยนะคะอ่าแล้วก็พลังงานมันโดดเด่นในเรื่องของต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่น สื่อออนไลน์ความทันสมัย บริษัทข้ามชาติช่วงนี้ดีนะคะ หรือแม้กระทั่งพวกอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความสวยงาม ความครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์นะคะ หรือว่าพวกทำอะไรที่อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการพูดการเจรจา หรือแม้กระทั่งค้าขายนะคะ
ช่วงนี้จะค่อนข้างเด่นนะคะหรือแม้กระทั่งบางคนเป็นครูบาอาจารย์เป็นอาชีพที่ต้องอพูดต้องให้คำปรึกษาต้องสอนอะไรพวกนี้หรือแม้กระทั่งเกษตรกรรมจริงๆหลากหลายอาชีพที่ดีมากๆเลยนะคะกิ่งฟ้าพูดเลยว่าดวงขึ้นทะยานอืมแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่วาจาวาทศิลป์ของคุณเด่นสุดๆอ่ะ คือหมายถึงว่าอะไรพูดแล้วเหมือนประหนึ่งมีเสน่ห์พูดแล้วคนเชื่อฟังคนให้เกียรติหรือแม้กระทั่งพูดแล้วก็สามารถสร้างเม็ดเงินได้พูดแล้วเป็นเงินเป็นทองสมมุติบางคนบอกเป็นครูบาอาจารย์อ่ะก็แบบว่าเอ้ยคนแบบชอบการสอนของเรามากอาจจะมีคนมาว่าจ้างเรานอกรอบอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยนะคะพลังงานมันเลยขึ้นในลักษณะหมุนเงินค่อนข้างคล่องเงินเข้าอาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทางหรือว่าบางคนอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าเราอาจจะมีรายรับรายได้พิเศษค่าคอมมิชชั่นโบนัสอะไรต่างๆเข้ามาเป็นได้หมดเลยนะคะแต่ไพ่มันจะมีคำเตือนเล็กน้อยว่าอย่าอีโก้สูงอย่าคิดว่าเราเก่งเราเด่นกว่าทุกคนนะคะบางสิ่งบางอย่างอ่ะมันไม่ไม่สามารถเป๊ะหรือว่าเฮ้ยเราจะต้องแบบอยู่เหนือคนอื่นมันไม่ใช่แต่ถ้าเราบอกเราไม่ได้อีโก้สูงอ่ะไม่ต้องกังวลเลยอันนี้เป็นแค่คำเตือนสำหรับเราถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันแบบ ไม่ไม่มีใครสามารถที่จะเอาฉันลงได้อะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะคะคือพลังงานแค่จะบอกว่าอย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วที่คอยแบบเรียนรู้หรือสามารถเติมเต็มได้อยู่ตลอดเวลาดีที่สุดอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วคุณจะเอาตัวรอดในสังคมได้แน่นอนนะคะ แล้วก็ไพ่เขาขึ้นอีกหนึ่งอย่างคำเตือนก็คือบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องปิดหูปิดตาบ้างถ้าสิ่งที่กิ่งฟ้าพูดการปิดหูปิดตามันต้องเป็นเรื่องที่ไม่ร้ายแรงนะคะอย่างเช่นสมมติเราบอกว่าเราต้องร่วมงานกับคนคนนี้แต่เราไม่บอกตรงไม่ชอบเขาเลยไม่ชอบในเชิงไหนก็ตามละกันหรืออาจจะไม่ชอบการทำงานของเขาหรือลักษณะการพูดหรืออะไรสักอย่างอ่ะที่เรารู้สึกว่าเนี่ยไม่ถูกชะตาเลยแต่เราก็ต้องทำงานกับเขาอ่ะกิ่งฟ้าบอกเสมอต้องทำตัวเป็น professional ทำงานให้ได้กับทุกคนประหนึ่งใส่หัวโขนเวลาทำงานนะคะเป็นอีก character หนึ่งอ่ะแต่ถ้าเราไม่ชอบเขาจริงๆเรื่องส่วนตัวก็ไม่ต้องไปยุ่งจบก็คือทำงานหน้าที่ของเราแค่นั้นเลยประมาณเนี้ย หรือบางสิ่งบางอย่างรู้สึกว่าคนเนี้ยเราพยายามเตือนและมันก็แก้ไขไม่ได้แต่มันเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ร้ายแรงถึงขั้นมองข้ามไม่ได้นะแต่ถ้าอะไรที่แบบมันมันจำเป็นจะต้องพูดต้องตักเตือนมันมองข้ามไม่ได้ก็ต้องพูดนะคะแต่บางสิ่งบางอย่างอ่ะเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ดั่งใจเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะฉะนั้นได้บอกวางไพ่ก็เลยขึ้นว่าปล่อยบ้างละวางบ้างละทิ้งบ้างในบางเรื่องอ่ะประมาณนี้นะคะแล้วก็ พลังงานจะขึ้นในเชิงคำว่าช่วงนี้ เป็นช่วงที่ถ้าเราบุกเราลุยเราประสบความสำเร็จแต่มันอาจจะใช้เวลานะคะคือถ้าสมมติว่าเราบอกว่าเรา plan วันนี้เราจะให้สำเร็จวันพรุ่งนี้เลยมันอาจจะไม่ใช่มันอาจจะใช้ระยะเวลาหนึ่งนะคะก่อนที่จะสำเร็จแต่ความสำเร็จอยู่ใกล้แค่เอื้อมต้องบอกแบบนี้นะคะทุกอย่างมันต้องใช้ความเพียรพยายามความตั้งใจ การบุกการลุยปาดเหงื่อบ้างแต่ไม่เสียแรงเปล่านะคะสำหรับในเรื่องของการงานแบบเจาะลึกเป็นยังไงบ้าง Ten of Pentacles Nine of Cups The Fool Two of Wands นะคะ The Death Eight of Wands การงานของคุณถือว่าขึ้นดีมากๆ ใครที่ทำงานประจำงานอิสระอาชีพส่วนตัวธุรกิจส่วนตัว ช่วงนี้จริงๆดีแทบทุกอย่างเลยนะ ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดศีลธรรมก็ไม่ต้องกลัวนะคะ แล้วก็เป็นช่วงของการจบลงจากบางสิ่งบางอย่างจริงๆด้วย จริงๆการจบลงมันสามารถเป็นคำว่าทำงานที่เดิมแหละ แต่มันอาจจะเปลี่ยนโปรเจกต์ไปทำโปรเจกต์ใหม่ มีงานใหม่ที่มัน challenge หรือว่าท้าทายเราเข้ามา แต่เราบอกว่าเอออาจจะแปลว่าเรากำลังเลื่อนตำแหน่งขึ้น มีหน้าที่ที่รับผิดชอบเพิ่มขึ้น มันเหมือนหน้าที่เดิมเราอาจจะจบลง หรือมันอาจจะมีหน้าที่ใหม่เพิ่มเข้ามา มันเป็นได้หมด แต่บางคนอาจจะบอกว่าเออเปลี่ยนงานอ่ะเป็นได้ บางคนถ้าบอกว่าเอออยากเปลี่ยนงานไปงานที่ใหม่ได้ไหม ถ้ามีงานใหม่รองรับเขาที่ใหม่เรารับรับเราแล้วอ่ะก็ไปได้ เพราะว่าไพ่จริงๆมันขึ้นแบบการจบลงจากบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็อาจจะมีโอกาสไปเริ่มต้นที่ใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิม แต่พลังงานของคุณอ่ะเจริญรุ่งเรืองมากนะ เรื่องการงานดี แต่ไพ่อ่ะขึ้นเล็กน้อยเฉยๆว่าช่วงนี้คุณต้องรอบคอบในพวกเอกสารสัญญาให้เยอะขึ้นนิดนึงหรือเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องผลประโยชน์เท่านั้นเองนะคะ อย่าชะล่าใจ อย่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติเรายิ่งเป็นสมมติเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรเงี้ยเราต้องดูรายรับรายจ่ายให้ดี ดูการเงินให้ดี ถ้ายิ่งเราแบบอาจจะมีแบบบุคคลอื่นมามาช่วยทำงานหรือเป็นลูกน้องอะไรเงี้ยทุกอย่าง แต่ถ้าเราไว้ใจก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ไพ่อะมันแค่ขึ้นว่าบางสิ่งบางอย่างเราต้องเป็นคนที่ไปดูแลไปควบคุมด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าเราเอะใจอะไรพูดถามประมาณนั้นอ่ะหรือบางคนอาจจะบอกว่าเออมีกล้องวงจรปิดอะไรเงี้ยเออมันก็ดีนะคะคือเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจำเป็นมากมันเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องผลประโยชน์มันไม่เข้าใครออกใครเนาะอ่ะมันก็เป็นสิทธิ์ของเราถ้าในกรณีสมมติเราแบบว่าเอ้ยเป็นเจ้าของธุรกิจต้องต้องดูแลตรงจุดนี้นะคะไพ่เลยขึ้นเตือนในเรื่องของการว่าเรามาระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาและผลประโยชน์เรื่องเงินอ่ะประมาณนี้นะ อ่าแต่ถ้าใครทำงานฟรีแลนซ์ช่วงนี้กิ่งฟ้าพูดเลยว่า เออแต่ถ้าบางคนบอกว่ามีงานประจำมีอาชีพเสริมเป็นงานฟรีแลนซ์ต่างๆงานฟรีแลนซ์เนี่ย งานเข้ามาเยอะมากงานวิ่งเข้าชนเยอะหรืออาจจะมีคนมาว่าจ้างเราเยอะแต่บางคนบอกทำงานอิสระอยู่แล้วช่วงนี้ รับงานแบบมือเป็นระวิงเลยงานเข้ามาดีนะคะอ่าบางคนอาจจะมีการก้าวกระโดดในชีวิตนะคะแต่บางคนอาจจะมีการเดินทางระยะสั้นไปทำงานหมายถึงว่าต้องไปติดต่อประสานงานต่างจังหวัดต่างที่ต่างถิ่นหรือไปต่างประเทศก็มีโอกาสนะคะแต่เอาเป็นว่าช่วงนี้การงานดวงของคุณขึ้นมากนะคะไม่ต้องกังวลอะไรทุกอย่างเดี๋ยวมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีถ้าเราแบบเจอปัญหาอะไรนะคะหรือมีคนมาช่วยเหลือเรานั่นแหละ นะคะสำหรับในเรื่องของการเรียนการศึกษานะคะเป็นยังไงบ้าง การเรียนการศึกษาไพ่อะมันขึ้นว่าต้องเรียนเสริมเรียนเพิ่มหรือมันแปลว่าต้องอ่านทบทวนให้เยอะขึ้นช่วงนี้อาจจะต้องเสียเงินไปกับการเรียนเยอะเป็นพิเศษเท่านั้นเองนะคะอ่าอันนี้คือไม่ใช่ว่าทุกคนนะกิ่งฟ้าเป็นกำลังใจนะในกรณีเราบอกว่าเราสอบไม่ได้เลยเราสอบไม่ผ่านเลยไม่เป็นไรกิ่งฟ้าจะพูดเสมอว่าความพยายามครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่งอาจจะทำสำเร็จก็ได้อย่าเพิ่งละทิ้งในครั้งที่หนึ่งร้อยนะคะฉะนั้นพลังงานขึ้นลักษณะนี้มันแปลว่าอะไรมันแปลว่า เราอาจจะต้องเพียรพยายามหลายรอบกว่าที่จะ เห็นผลดีหรือประสบผลสำเร็จหรือว่าสอบผ่านอะไรเงี้ยเป็นต้นไม่เป็นไรนะกอดกอดเป็นกำลังใจนะในกรณีที่เราถ้าเราเผชิญหน้าแบบนี้อยู่แต่กิ่งฟ้าก็จะพูดเสมอแต่ละคนมันมีความเก่งและพรสวรรค์ที่มันไม่เหมือนกันเราสอบตรงนี้ไม่ได้อาจจะไปที่อื่นอะไรเงี้ยเป็นได้หมดมันอาจจะมี เขาเรียกว่ามี option มี choice อื่น มีตัวเลือกอื่นๆเข้ามาก็เป็นได้นะคะ แต่ไพ่อะขึ้นค่อนข้างแบบว่าต้องถ้าสมมติเราอยากจะประสบความสำเร็จจริงๆมันเหมือนแบบต้องทบทวนต้องอ่านให้เยอะขึ้นต้องตั้งใจมากคนอื่นหลายเท่าอะไรประมาณนี้นะคะถึงจะประสบความสำเร็จแต่ไพ่สุดท้ายแล้วประสบผลสำเร็จไหมประสบผลสำเร็จถ้าผ่านขบวนการความพยายามของคุณก่อนนะประมาณนี้นะช่วงนี้แบบเสียเงินกับเรื่องการเรียนเยอะเหมือนกันแต่บางคนอาจจะบอกว่าเอออยากไปเรียนต่อเมืองนอกมันเป็นการสะสมตังค์ในช่วงนี้หรือว่าหาทุนในการเรียนก็ได้นะคะสำหรับในเรื่องเอ่อการเงินค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ Temperance Two of Cups Ten of Swords Knight of Swords Justice The Sun เอ่อสำหรับในเรื่องของการเงินเอ่อมันมีคำเตือนละกันอย่าร่วมลงทุนร่วมหุ้นกับใครโดยไม่มีสัญญาและลายลักษณ์อักษรที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่ถ้าทางที่ดีช่วงนี้ละเว้นในการที่จะลงทุนอะไรที่เป็นความเสี่ยงทุกชนิดหรือว่าต้องไปร่วมหุ้นอะไรกับใครนะคะระวังนิดนึงด้วยละกันแต่ถ้าเราบอกเราจำเป็นหรือเราพูดไปแล้วก็ก็ลองดูสถานการณ์ละกันแต่ไพ่ขึ้นว่าอย่าให้ใครมาหักหลังมาหลอกลวงเราได้หรือบางคนอาจจะบอกไม่ได้ลงทุนเลยเลยค่ะอาจารย์แต่อาจจะเป็นลักษณะอย่าไปคลิกลิงก์แปลกมิจฉาชีพกิ่งฟ้าพูดเสมอมิจจี้เนี่ยมันมาทุกร้อยแปดขบวนท่านะคะที่มันจะทำให้เราแบบว่าต้องเสียตังค์กับมันแต่ถ้าเราเองระวังตัวมีสติเอะใจให้เยอะๆนิดนึงนะคะกิ่งฟ้าเชื่อว่าเราจะไม่โดนคือกิ่งฟ้าพูดในหลายคลิปเนาะคนใกล้ตัวมากๆของกิ่งฟ้าคิดว่าเขาจะไม่โดนโดนจ้ะ แต่ดีว่าไม่ถึงแบบเป็นแค่หลักหมื่นอะไรเงี้ยกิ่งฟ้าบอกโหตายแล้ว โดนได้ยังไงนะคะคือมันมันเป็นความที่แบบมันเป็นความชะล่าใจอะแล้วพวกนี้มันเหมือนมันเหมือนมีหลักจิตวิทยาอะไรสักอย่างมันเก่งนะแต่กิ่งฟ้าพูดเลยว่าระวังให้มากนะคะไอ้พวกมิจจี้เนี่ยมันยังไงมันเปลี่ยนพวกเขาไม่ได้ทำกรรมยังไงมันได้แบบนั้นแหละแต่สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องระวังตัวเราเองเปลี่ยนมันไม่ได้ใช่ไหมเปลี่ยนตัวเองระวังตัวเราให้มากเท่านั้นเองนะคะแล้วก็อย่าไปลืมของมีค่าไว้ที่สาธารณะหมายถึงว่ากระเป๋าตังเงินมือถืออะไรก็ตามแต่คือรอบคอบมีสติให้เยอะๆนิดนึงอย่าหรือว่าบางคนบอกว่าไปดื่มสังสรรค์บางทีเราขาดสติเราดื่มนะคะไปลืมของมีค่าไว้อีกอะไรเงี้ยไพ่เขาขึ้นระวังในเรื่องคำว่าระวังทรัพย์สินและของมีค่าสูญหายจากความที่เราไม่ระมัดระวังหรือชะล่าใจ นะคะแต่ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นทุกคนนะอันนี้เป็นคำเตือนถ้าเราดูดวงแล้วเราเครียดอย่าดูแต่ถ้าเราดูดวงแล้วฟังคำทำนายของกิ่งฟ้าคำแนะนำของกิ่งฟ้าไปปรับ adapt ใช้ถือว่าดีนะคะแล้วเอาไปแบบ adapt ได้เลยเพราะว่ามันจะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นอย่างน้อยเราและระวังตัวมันเป็นเรื่องที่ดีเนี่ยไพ่มันขึ้นเตือนชัดมากกิ่งฟ้าเลยต้องพูดอีกกรณีนึงบางคนอาจจะบอกว่ามีเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องการขึ้นลงขึ้นศาลช่วงนี้บางคนอาจจะบอกว่าเสียเงินเสียเงินไปกับการขึ้นลงขึ้นศาลก็ได้สำหรับบางท่านนะคะไม่ใช่ทุกคนนะบางท่านอืมแต่อีกมุมมองนึงไพ่จะบอกเลยว่าการเงินของคุณน่ะ เอ่อมันมีมาเรื่อยๆแต่ช่วงนี้ใช้เงินเก่งแต่ถามว่าหมุนเงินค่อนข้างคล่องนะอย่างที่กิ่งฟ้าบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะอาจจะมีเงินเข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทางเพราะว่าไพ่มันขึ้นจริงๆเงินคุณอาจจะได้มาจากความเสน่หาหรืออาจจะได้ของขวัญชิ้นพิเศษหรืออาจจะได้อะไรบางอย่างที่แบบว่าของฟรีหรือมีคนมามอบให้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นได้เหมือนกันนะคะแต่หลักๆเลยคือบางคนอาจจะได้มาจากแรง support อ่าจากคนรอบข้างเรื่องเงินเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเหมือนเอ่อเป็นเงินเก่าเงินเก็บหรือว่ามันเป็นผลประโยชน์ที่เราต้องได้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าตัวเราเองอาจจะทำมากกว่าหนึ่งอาชีพแล้วเงินน่ะมันเหมือนอาชีพนี้อาจจะได้ไม่มากเท่ากับอีกอาชีพหนึ่งที่เราแบบไม่ได้คาดคิดอะไรเงี้ยเงินมันเลยเข้ามาอาจจะมากกว่าหนึ่งช่องทางในช่วงนี้หมุนเงินเยอะเหมือนกันเพราะว่าแต่คล่องนะไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นนะคะแต่แค่ว่าเงินไหลเหมือนกันไหลเยอะมากรั่วไหลเยอะมากหาเงินเก่งนะแต่ใช้เงินเก่งมากนะคะฉะนั้นเราเราต้องอยู่เหนือดวงว่าเฮ้ยเดือนนี้เราต้องระวังตัวเองในการใช้ตังค์แต่กิ่งฟ้าเข้าใจมันเป็นช่วงระยะเวลาปีใหม่บางทีอาจจะแบบต้องซื้อของนู่นนี่นั่นไปท่องเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วแต่แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนละกันนะคะเอาเป็นว่าระวังในการใช้ตังค์หน่อยสำหรับคนโสดสนิทเป็นยังไงบ้าง ความรักคนโสดสนิท รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงานปะเนี่ยน่าจะใช่นะคะเพราะว่าจะบอกว่าช่วงเนี้ยถามว่าเราบอกว่าเราอยากมีใครคือไม่เป็นไรเดี๋ยวไปลุ้นต่อเดือนหน้าละกันไม่ต้องเสียใจไปเงินเนี่ยช่วงนี้ใครโสดแล้วรวยสำหรับคนโสดอยู่แล้วไม่ใช่ว่าคนที่แบบมีคู่รีบมาโสดทันทีไม่ใช่นะคะโสดแล้วรวยค่ะคนที่โสดอยู่แล้วช่วงนี้นะคะพลังงานเลยขึ้นว่าลักษณะเป็นการโฟกัสสิ่งอื่นมากกว่าความรักเหมือนรักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงานกิ่งฟ้าพูดเสมอไม่มีงานไม่มีเงินลำบากความรักเดี๋ยวมันจะมีมาเมื่อไหร่เดี๋ยวมันก็เข้ามาของมันเองมันเดี๋ยวมันมีก็มีเข้ามาเองแต่ถ้าเราไม่มีเงินเนี่ยลำบากฉะนั้นเลยบอกไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้เหมือนไปโฟกัสเรื่องเงินมากกว่าสำหรับคนโสดเนาะสำหรับคนโสดที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงไพ่ยังขึ้นพลิกไปพลิกมานะคะแต่ไพ่ก็ขึ้นว่าถ้าคนที่เราอาจเหมือนเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ อ่ะต้องบอกแบบนี้นะมันเหมือน เหมือนตอนแรกจะลงเอยกับใครสักคนหนึ่งอยู่นะ แต่เสร็จแล้วมันก็เหมือนยังมีความลังเลใจลังเลใจแบบเหมือนในคำว่าโลเลอะไม่เราหรือเขาเนี่ยมีความโลเลใจอยู่หรือว่า ยังมีความเอะใจหรือว่ายังมีการตัดสินใจเกิดขึ้นอยู่แล้วกันฉะนั้นสถานะมันยังคงคลุมเครือไม่ชัดเจนแต่กิ่งฟ้าก็มีคำเตือนให้เล็กน้อยดูให้นานๆอีกนิดนึงละกันหรือไพ่อาจจะเป็นคำเตือนในลักษณะคำว่า อย่าอย่าเชื่อลมปากของคนทุกอย่างต้องดูจากการกระทำอ่ะประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับคนที่แบบโสดที่ไม่ชัดเจนเนาะอ่ะสำหรับคนที่มีแฟนหรือมีคู่แล้ว เอ่อถ้าใคร plan จะแต่งงานมั่นหมายมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะมีโอกาสเนี่ยมาขึ้นมาสองใบเอาสองใบเลยความรักของคุณดีนะช่วงนี้ค่อนข้างรักกันดีมั่นคง แล้วก็รู้สึกว่าตกหลุมรักซ้ำไปซ้ำมากับคนเดิมๆจากอุ้ยแต่พูดแล้วเขินนะคะ <laughs> เออประมาณนี้นะคะฉะนั้นความรักของคุณช่วงนี้ดีเป็นพิเศษเลิศมากเป็นพิเศษเลยนะจ๊ะ คนโสดที่เออไม่ใช่คนโสดสิขอโทษคนที่แต่งงานแล้ว คนที่แต่งงานก็ปกติดีค่ะไปได้เรื่อยๆแต่ช่วงนี้เหมือนเป็นช่วงของการแบบร่วมกันทำมาหากินร่วมกันหาตังค์ร่วมกันสร้างอนาคตให้มั่นคงนะคะนี่ฉันครอบครัวอะไรประมาณนี้นะสำหรับเรื่องสุขภาพสุขภาพระวังช่วงพวกมีดบาดเหมือนแบบ เลือดตกยางออกเล็กๆน้อยๆแล้วกันต้องเรียกว่าช่วงนี้ระวังนิดหนึ่งแล้วกันนะคะแล้วก็ เอ่อให้ระวังโรคเก่าจะกลับคืนมาอย่างเช่นสมมติเราเคยเป็นภูมิแพ้ เราหายจากการภูมิแพ้แล้วเรากลับมาเป็นอีกเพราะว่ามันอาจจะสภาพอากาศหรือพฤติกรรมหรือเรานอนน้อยอะไรเงี้ยนะคะคือต้องดูดูดูแบบพฤติกรรมในการนอนของเราด้วยเพราะว่าไพ่มันก็จะมีขึ้นเตือนว่าบางทีบางคนเนี่ยรู้สึกนอนไม่ค่อยเพียงพอพอนอนไม่เพียงพอร่างกายรวนบางทีจิตใจก็รวนด้วยอารมณ์ก็รวนด้วยสังเกตง่ายๆนะบางทีคนที่แบบ เรื่องอารมณ์ที่มันเป็นปัญหาหลักๆคือบางทีบางคนนอนไม่เพียงพอหรือว่านอนไม่ค่อยเต็มอิ่มหรือแบบนอนแล้วมันเหมือนแบบ มันหลับๆตื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือสำคัญที่สุดคือการนอนนะคะอ่าฉะนั้นนอนให้เต็มที่นิดนึงเลยละกันนะคะอ่าแต่นอกนั้นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงถ้าเอาอีกหนึ่งอย่างถ้าคุณผู้หญิงอ่าไหนๆแล้วปีใหม่แล้วไปตรวจสุขภาพประจำปีไปตรวจภายในทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายแหละแต่หลักๆผู้คุณผู้หญิงช่วงเนี้ย ดูพวกระบบฮอร์โมน มดลูกต่างๆด้วยหรือเต้านมด้วยก็ดีนะคะสำหรับในเรื่องของการทำบุญกิ่งฟ้าจะพูดเสมอทำบุญกับพระในบ้านพระในบ้านที่กิ่งฟ้าหมายถึงว่าพ่อแม่ผู้มีพระคุณพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายบางคนเป็นพ่อแม่บุญธรรมเป็นได้หมดเลยใครที่ดีกับเราอย่าลืมดีกลับเท่านั้นเองแต่กิ่งฟ้าเข้าใจแต่ละคนเจอสถานการณ์หรือครอบครัวไม่เหมือนกันมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟเนาะแต่กิ่งฟ้ามีหน้าที่บอกเฉยๆว่าใครที่ดีกับเราให้ดีกลับแต่ทุกอย่างต้องปริมาณที่เหมาะสมและ แล้วก็ตัวเราไม่เดือดร้อนแค่นั้นเลยนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านการทำบุญอ่ะจริงๆทำได้ทุกรูปแบบอยู่แล้วไม่จำกัดไม่ไม่จำต้องทำตามที่กิ่งฟ้าบอกก็ได้แต่เดี๋ยวกิ่งฟ้าจะดูให้แบบเจาะเจาะจงเลยว่าเออเดือนนี้ทำบุญกับอะไรเราจะเสริมดวงคุณดีแต่หลักๆเลยอ่ะการทำบุญโดยที่ไม่เสียตังค์คือการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description เสมอเสริมพระคาถาเงินล้าน เก้าถึงสามสิบ จบต่อวันได้นะคะเป็นบทเสริมเนาะพระคาถาเงินล้านแล้วก็เป็นการนั่งสมาธิอย่างน้อยวันละสองนาทีจะดีมากๆสำหรับชาวราศีสิงห์ใครทำคนนั้นได้นะคะการแผ่เมตตากรวดน้ำลงดินด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการทำบุญ เอ่อพลังงานอะทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องพวกการสร้างสร้างโรงเรียนสร้างห้องน้ำสร้างสาธารณประโยชน์นะคะหรือว่าสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหารได้หมดเลยเป็นการสร้างทุกชนิดที่เป็นประโยชน์และสาธารณประโยชน์แก่ผู้อื่นค่ะประมาณนี้นะคะได้หมดเลยอนุโมทนาบุญด้วยหรือถ้าจะทำบุญรูปแบบอื่นทำได้เลยนะคะแล้วแต่เรานะคะนอกนั้นก็มีอะไรแล้วก็ขอให้ชาวราศีสิงห์มีความสุขความเจริญมากๆนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปของวันนี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองนะคะขอบคุณมากที่สนับสนุนการเลยเพจกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ ขออนุญาตฝากร้านมัทฉะคาร์คัพของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ สามารถสั่งผ่าน ไลน์ แมน ได้เลยนะคะ ถ้าอยู่แถวนี้กิ่งฟ้าชงเองทุกแก้วเลยค่ะ เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องหออาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ